สวัสดีครับ ผมขุนหมาน สะท้านเมืองนะครับ ก็อยู่ในวงการมาเยอะ แต่งเพลงให้ลูกศิษย์ลูกหาก็มีชื่อเสียงก็ มีชื่อเสียงมาเยอะครับ แต่ตอนนี้ก็ผมอยากจะทำเองบ้าง ก็คือทำเพลงแบบสนุกสนุกอะเนาะ ก็คือ แบบคิดได้ คิดออกก็อยากทำ เป็นการกล่อมโลกก็แล้วกัน งานเพลงที่ผมจะทำนี่มันเป็นงานเพลงสนุกสนุกกึ่งหมอลำกึ่งกึ่ง กึ่งเพลงนะครับ เอาเซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึงเนาะ
โชว์สักเพลงครับ
โชว์สักเพลงครับ แสงนีออน สะท้อนผ้าม่านบางบาง เห็นเงาลางๆที่หน้าต่างห้องนอนของฉัน เงาชายไม่รู้ เงาหญิงนั้นรู้จักกัน กอดกันอยู่ในนั้น กอดกันมากี่วัน แฟนฉันนั้นมานอกใจ ไม่อยากเข้าไปดู รู้ไม่อยากโทรถาม รู้คนงามไม่ว่างที่จะรับสาย จอบแนมไม่นาน คู่นั้นเขาก็ปิดไฟ เขาทำอะไร อยู่ในห้องนอนของ เรา แสนซึมเศร้าเธอคงสิเหงายามอายบ่อยู่เลยลักเอาสู่มาสู้ซ่อนทับเตียง เสียงคนคราง แอบฟังนะมันช่างโมโห โอ้ โอ้ยชายชั่วหญิงก็เป็นใจ ยามผัวไม่อยู่ เอาชู้มาสวมเขาให้ เธอทำได้ไง ไม่อายสายตาคนมอ
เอาเชียร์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 
ง ขอบคุณครับ ซอยสนับสนุนได้เลย เมาแล้ว